สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 3 คิวครึ่งนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA 380 รุ่น 6 นั่นเองนะครับผมมาตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็นรุ่น 6 นะฮะแน่นอนรุ่น 6 แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นรถนะฮะที่ตรงกับศูนย์บ้านเราณตอนนี้เลยนะครับที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์เนี่ยจำหน่ายตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นตัวรุ่น 6 แบบนี้เลยนะฮะเป็นรุ่นตรงศูนย์นะแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นตรงศูนย์แล้วเนี่ยแน่นอนบ่งบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะพวกนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์คอมเร็วตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับอารมณ์เนี่ยก็เหมือนรถเก๋งแล้วก็บะเราตัวใหม่เนี่ยนะฮะพอเป็นเครื่องคอมเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไวขึ้นประหยัดน้ำมันขับนิ่มขับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะ สวยๆหล่อๆเลยคันนี้นะครับเบอร์ยางนะฮะแน่นอน380นะฮะก็จะมาพร้อมกับเบอร์ยาง 23.5 25 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อมากแขนเขินรอยร้าวรอยดามไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นะฮะลูกค้าครับตามสายรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นเกียร์ torque นะเดี๋ยวดูสภาพลูกเกียร์ใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับแห้งๆสวยๆเลยนะครับจุดรั่วซึมนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีนะตัวนี้นะครับตามสายรถตักรุ่นใหม่นะฮะตัวนี้โอเคเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับก็จะเป็น KOMATSU 6D107 นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นสภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะฮะ ครับแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับตัวนี้นะฮะหล่อมากคันนี้นะครับนี่ด้านหลังก็แน่นอนนะพัดลมเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวนี้นะเปิดเครื่องยนต์ดูอีกฝั่งหนึ่งกันมากนะครับอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะฮะลูกค้าครับชึบนี่ นะครับแห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับนี่เลี่ยมๆนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องยนต์กันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับแรงเกียร์ลูกเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าครับของเจ้าตัว 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับนี่ด้านในก็สวยๆแล้วหล่อแบบนี้เลยเบาะก็จะตีโลโก้ KOMATSU บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ control ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง 1 ตัวคว่ำหงาย 1 ตัวนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันนะครับนี่นะฮะลอยได้นิ่มๆสบายๆนะลูกค้าครับแรงปั๊มนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่ยกแขนให้ดูด้วยนะครับเปิดนะครับนุ่มนะฮะบอกเลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะไวตามไม้ตามมือดีมาก control ก็นุ่มดีมากนะฮะเนี่ยให้ดูนะฮะใช้แค่มือผลักเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะลูกค้าครับนี่นิ่มมากนะฮะบอกเลยพร้อมลุยตัวนี้นะครับโอเคถัดมาในส่วนของเกียร์ก็ตามสายเกียร์ torque ทั่วไปนะเขาจะมีทั้งหมด4เกียร์แบบนี้เลยนะฮะเดินหน้า4ถอยหลัง4ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้มาให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับเรื่องฟังก์ชันของเขาเนี่ยสามารถเลือกได้2แบบเลยไม่ว่าจะเป็น manual แบบรุ่นเก่านะฮะตรงนี้เลยตรงตัวนะฮะแล้วก็แบบออโต้ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับซึ่งออโต้ของเขาเนี่ยจะมี2ระดับเนี่ยนะมี auto low กับ auto high นะครับก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้นะฮะแล้วแต่หน้างานแล้วก็แล้วแต่คนขับแต่ละท่านถนัดได้เลยนะครับแต่วันนี้จะลองแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับจะได้ test เกียร์1 2 3 4ให้ดูได้นะครับว่าเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกแขนเมื่อกี้ขึ้นนิดนึงนะครับโอเคนะฮะนี่เกียร์1นะฮะ2 3 4นะครับปื๊ดนะครับครบดีปกตินะอ่ะไปหลังกันบ้างนะครับเกียร์1นะฮะปื๊ด2 3แล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลากเกียร์4ให้ดูกันนิดนึงนะฮะ test ความแรงเกียร์นะครับนี่นะครับปื๊ดรอรอบไม่ต้องนานแป๊บเดียวมาเลยนะฮะถอยหลังอีกทีนึงนะครับปื๊ดนะครับนี่รอรอบไม่ต้องนานนะแป๊บเดียวมาเลยนะฮะตัวนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเกียร์เนี่ยก็ยังทำงานได้แรงและก็ไวดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่ หมุนก่อนนะครับพวงมาลัยนะฮะก็นิ่มดีปกตินะลูกค้าครับตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่เลยนะฮะต่อให้เขาเป็นรถตักไซส์ใหญ่ก็จริงนะลูกค้าครับแต่ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำงานได้ค่อนข้างนิ่ม และก็มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับผมของเจ้าตัว WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับผมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะฮะลูกค้าครับแล้วก็พวกแรงเครื่องนะฮะปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ในส่วนของค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับลูกค้าครับอยู่แค่ช่วงล้านกลางๆเท่านั้นนะครับผมก็ได้รุ่นใหม่ตรงศูนย์แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะฮะถ้าเกิดในที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ